กรรมบันดาลตอนกินไก่วัด วันนั้นพอชาติกลับจากโรงเรียนมาถึงกุฏิหลวงพี่ก็เรียกเข้าไปพบและแนะนำว่า นี่ชาติมารู้จักกับคุ้มเสียสิเขาเรียนต่อพาณิชยการหาที่พักไม่ได้ ห้องของแกยังว่างอยู่นี่พอจะนอนสองคนได้อย่างสบาย คนกำลังเดือดร้อนต้องช่วยกันหน่อยนะขัดข้องอะไรหรือเปล่า ไม่ขัดข้องครับหลวงพี่ผมดีใจเสียอีกที่ได้เพื่อนมาอยู่ด้วย เออดีแล้วพากันไปจัดห้องหับเสียให้เรียบร้อยแล้วมาเอามุ้งใหญ่ในตู้นั่นไปกางเข้า เสื้อผ้าข้าวของแยกเอาไว้คนละสัดละส่วนอย่าได้เอาไปพาดปะปนกันเพราะมันจะสอนนิสัยว่าเป็นคนไม่เรียบร้อยเข้าใจไหม เข้าใจครับ เออไปได้ไปช่วยกันจัดการเสียแล้วก็อย่าลืมว่าอยู่ด้วยกันต้องรักกันอย่าทรยศพรรคพวก เพราะเรากินข้าวบาทเดียวกัน ชาติกับคุ้มอยู่ใต้ชายคาเดียวกันมานานพอสมควรทีแรกคุ้มมาใหม่ๆก็ขยันดีหรอกจะกวาดลานวัดถูกุฏิหุงข้าวต้มน้ำชาซักสบงจีวรคุ้มช่วยชาติทำทั้งนั้นแต่ต่อมานานเข้าชาติสังเกตเห็นว่าคุ้มชักขี้เกียจมากขึ้นทุกวันแม้กระทั่งบาตรและสำรับของหลวงพี่ก็ไม่ค่อยจะช่วยเช็ดล้างมันเหมือนกับทองชุบที่ไม่ใช่ทองแท้นานวันเข้าก็ลอกถลอกดำแต่ชาติก็ไม่ได้ว่าอะไรถือขันติและยึดความดีเป็นที่ตั้งเมื่อคุ้มไม่ทำชาติก็ทำเสียคนเดียวไม่ปริปากต่อว่าต่อขานระรานใคร ความสงบจึงมีอยู่ได้ตลอดมา ตอนหลังคุ้มแยกลงมานอนที่หน้าห้องครัวโดยอ้างเหตุผลว่านอนสองคนเบียดกันอึดอัดนอนไม่สบายสู้นอนคนเดียวไม่ได้ อีกประการหนึ่งการนอนที่ห้องครัวสะดวกต่อการลุกหุงข้าวในเวลาเช้าเพราะถ้าจะไปมัวคอยหลวงพี่กลับจากบิณฑบาตจะไปโรงเรียนไม่ทัน ห้องครัวหรือโรงครัวของวัดอยู่ติดกับห้องน้ำห้องส้วม วันหนึ่งชาติกินขนมจีนเข้าไปมากเกิดปวดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหันกลางดึกไฟฉายก็หัวขาดจำเป็นต้องมะงุมมงาราไปหาส้วมมืดๆเพราะทนไม่ไหว พอเดินไปถึงโรงครัวก็เห็นคุ้มกำลังต้มอะไรอยู่ เดือดคลักๆโดยไม่จุดตะเกียง ชาติจึงถามด้วยความแปลกใจ ใครนะ่ะ คุ้มเหรอทำอะไรอยู่ทำไมไม่จุดตะเกียงเล่า คุ้มสะดุ้งแต่จำเสียงได้ว่าเป็นชาติก็เบาใจตอบไปว่า ต้มไก่ว่าหรือจะไปไหน เข้าส้วมท้องไม่ดีมาตั้งแต่กลางวันแล้ว เออ รีบไปเถอะ เสร็จแล้วออกมากินต้มไก่ด้วยกัน ชาติตรงเข้าส้วมพอเสร็จธุระแล้วก็เดินออกมาหาคุ้ม หรือไปเอาไก่ที่ไหนมาวะ แถวนี้แหละถามทำไม ลักไก่วัดละสิ ไม่ได้ลักหรอกมันตกหลุมตายเอง เฮ้ย ไม่เชื่อหรอกว่าไก่จะตกหลุมตาย หรือต้องย่องเข้าไปบิดคอมันในเล้าแน่ ไม่เชื่อก็แล้วไป มาสิมากินต้มไก่ด้วยกัน ชาติสั่นหัวปฏิเสธแล้วกำชับว่า นี่คุ้มอัวขอเตือนลื้อหน่อย ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน ต่อไปอย่าได้ทำอย่างนี้อีกเลย ถ้าหลวงพี่หรือพระรูปอื่นรู้เข้านำเรื่องไปบอกท่านสมภารเราจะลำบากเราเป็นเด็กวัดทรัพย์สมบัติของวัด เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาจึงจะถูก เฮ้ยลื้อไม่กินก็กลับไปนอนเถอะไม่ต้องมาสอนอัวอัวรับผิดชอบตัวเองได้ ขออย่างเดียวหรืออย่าเที่ยวไปปากโป้งก็แล้วกัน ถ้าเกิดปากบอลแล้วก็ ไก่วัดหายไปทีละตัวสองตัว จนหลวงพี่สังเกตเห็นจึงเรียกชาติไปถาม นี่ชาติ แกลักไก่ไปกินมั่งหรือเปล่า เปล่าครับ ผมไม่เคยทำอย่างนั้น เปล่าจริงหรือก็แกให้ข้าวมันกินอยู่ทุกวันนี่นา ผมให้ข้าวมันกินแล้วผมก็ไปโรงเรียนครับ เรื่องไก่หายผมไม่รู้ แต่ฉันจำได้ว่ามีการเอาข้าวเปลือกโรยเป็นทางให้ไก่ตามจิกกินไปตกหลุมตายที่ข้างกำแพงวัด แกใช่ไหมเป็นคนทำ ผมไม่ได้ทำนะครับหลวงพี่ แกไม่ได้ทำทางนั้นใครเป็นคนทำเจ้าคุ้มมันใช่ไหม ผมไม่รู้ไม่ทราบครับ ไม่ทราบยังไง ฉันจะพาแกไปดูหลักฐาน ว่าแล้วหลวงพี่ก็พาชาติเดินไปที่ข้างกำแพงวัด ตามทางมีข้าวเปลือกโรยไปตลอด ไก่เคราะห์ร้ายคงจะตามจิกกินข้าวเปลือกเหล่านี้ไปจนตกหลุม ที่หลุมเขาเห็นรอยขุดดินลึก มีข้าวเปลือกโรยอยู่ก้นหลุม ล่อให้ไก่ก้มหัวลงจิกวิดวิดจนหัวทิ่มตกลงไปตูดโด่งชี้ฟ้า ตายอย่างไม่ทันเห็นเดือนเห็นตะวัน ว่ายังไงมีหลักฐานอยู่อย่างนี้แล้ว ผมไม่ได้ลักครับ ผมสาบานได้ ชาติพยายามบอกอย่างซื่อบริสุทธิ์ หลวงพี่เห็นเด็กหนุ่มยืนยันหนักแน่นก็เชื่อว่าเขาไม่ได้ลักจึงไม่ลงโทษ แต่ท่านก็คอยสังเกตจับคนร้ายต่อไป และแล้ววันหนึ่ง หลวงพี่ก็จับเจ้าคุ้มได้ ขณะที่กำลังต้มไก่อยู่คนเดียวกลางดึก ท่านไล่มันออกจากวัดทันที โดยไม่ให้ความปราณีใดๆ ทั้งสิ้น และสอนชาติว่า คนชั่วนั้นเป็นภัยต่อสังคม ถ้าสังคมใดมีคนชั่วมาก สังคมนั้นจะไปไม่รอด ดังนั้นต้องช่วยกันสอดส่องดูแล อย่าให้มีคนชั่วอาศัยหากินแอบแฝงอยู่ในสังคมมากเกินไป เพราะจะเป็นอันตรายต่อตนเอง ต่อสังคม และต่อประเทศชาติ และสำหรับกรรมบันดาลเรื่องต่อมา มีชื่อเรื่องว่าคุณธรรม เรื่องเล่าจากคุณถีนานนท์ ชีวิตคือการเดินทาง ถนนชีวิตของแต่ละคน ถ้านำเอามาขีดเขียนลงบนกระดาษรวมกันไว้ ก็คงเป็นเส้นทางที่สับสนวกวน และคงต้องใช้กระดาษแผ่นใหญ่และยาวไกลสุดสายตาทีเดียว แม้ว่าจุดสุดท้ายของมนุษย์ทุกคนจะมีจุดอวสานแห่งเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นราชามหากษัตริย์ รัฐมนตรี เศรษฐี หรือยาจกเข็ญใจก็ตาม แต่ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ชีวิตมนุษย์แต่ละผู้คนก็เหมือนตัวละครแห่งโลก โรงละครมหาอุปรากรขนาดมโหฬารแห่งนี้ ปราชญ์โอมาไคยัมผู้เลื่องชื่อในอดีตท่านกล่าวไว้ว่า ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว ยิ้มเยาะเล่นหัวเต้นยั่วเหมือนฝัน การที่คำนึงถึงสัจธรรมข้อนี้ไว้ให้ติดใจทำให้เรารู้จักตัวเอง สามารถใช้วิจารณญาณจนสามารถมองเห็นความจริงของชีวิต ความฝัน ความสุข หรือความทุกข์แห่งมนุษยภาพได้โดยกระจ่างแจ่มชัด อาชีพการงานที่ผมทำอยู่ทำให้ผมต้องเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆ ผมจึงได้มีโอกาสพบปะคลุกคลีกับผู้คนมากหน้าหลายตา ที่จริงแล้วโดยตำแหน่งหน้าที่ระดับผู้บริหารอาวุโสเป็นที่สองในบริษัทที่ดำเนินธุรกิจการค้าขนาดใหญ่เช่นนี้ ผมก็คงจะได้แต่พบปะจำเจอยู่กับเพื่อนพ่อค้า ซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัท หรือบรรดาผู้จัดการสาขาเท่านั้น แต่ความที่เป็นคนชอบสนุกเปลี่ยนบรรยากาศแสวงหารสชาติใหม่ให้ชีวิตของตนเอง ผมจึงมักจะให้เพื่อนๆ และลูกน้องเหล่านั้น พาผมออกตระเวนเยี่ยมชาวไร่ชาวนาซึ่งเป็นลูกค้าของบริษัทพร้อมกันไปบ้าง ขับรถซอกซอนไปตามลำพังเองบ้าง การปฏิบัติเช่นนี้ก่อประโยชน์ให้ทั้งแก่ตนเองและบริษัท เพราะทำให้ได้ข้อมูลในการทำงานอย่างใกล้เคียงความเป็นจริง และทำให้ได้เพื่อนเพิ่มขึ้น น้ำใจไมตรีของคนไทยในชนบทเป็นสิ่งล้ำค่าจริงๆ ถ้าท่านสามารถสร้างและรักษาไว้ได้ตลอดไป ลมหนาวเดือนธันวาคมปีนั้นหนาวเย็นจับจิตจับใจ ผมขับเคลื่อนเจ้ามิตซูบิชิแลนเซอร์สีทอง ออกเดินทางจากโรงแรมที่พักในจังหวัดนครสวรรค์แต่เช้าตรู่ หลังจากได้หลับนอนเต็มอิ่มตลอดคืนที่ผ่านมาแล้ว เมื่อออกนอกเขตตัวเมือง ผมปิดสวิตช์เครื่องปรับอากาศไขกระจกลงเพื่อรับอากาศยามเช้า ขณะที่กำลังเลี้ยวขวาเข้าสู่เส้นทางนครสวรรค์พิษณุโลก แสงตะวันเรืองรองที่เริ่มทอแสงขึ้นสาดส่องจับร่างสตรีในเครื่องแบบนักศึกษา ยืนโบกมืออยู่บนไหล่ทางด้านซ้ายของตัวรถ เพื่อนเพื่อนเคยเล่าให้ฟังถึงภัยอันเกิดจากสาวโบกรถเพื่ออาศัยเดินทางระหว่างนครสวรรค์พิษณุโลก ผมยังจำเรื่องมหันตภัยเหล่านี้ได้ดี เหยื่อซึ่งเป็นผู้เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวตามลำพัง มักจะประสบชะตากรรมจากความมักมากในกามคุณของตน หรือจากความเมตตาปราณีโดยบริสุทธิ์ใจอยู่เกือบเป็นประจำ บางรายก็สูญเสียทรัพย์สิน แต่บางรายก็ถึงกับเสียชีวิตทีเดียว ในการเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดถ้าพบเด็กนักเรียนไม่ว่าชายหรือหญิง เด็กหรือสาว ยืนรอรถประจำทางเพื่อไปโรงเรียนในยามเช้าตรู่เช่นนี้ หลังจากพินิจพิจารณาแล้ว ผมมักจะรับพวกเด็กๆเหล่านั้นไปส่งลงในจุดที่ใกล้สถานศึกษาของพวกแกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช้าวันนั้นทั้งๆที่คำเตือนของเพื่อนๆยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำแต่ผมก็ชะลอความเร็วของรถลงจนจอดสนิทใกล้กับเด็กสาวผู้นั้น จากเข็มเครื่องหมายบนอกเสื้อทำให้ผมทราบว่าเธอเป็นนักศึกษาวิทยาลัยครูแห่งหนึ่ง เมื่อนักศึกษาหญิงผู้นั้นชะโงกหน้าเข้ามาที่หน้าต่างรถ สิ่งที่เป็นจุดเด่นในวงพักราวพระจันทร์วันเพ็ญสะอาดสดใสของเธอก็ได้แก่นินเนตรดำขลับคู่นั้น ท่านคะ หนูขอรบกวนด้วยท่านจะไปไหนคะ เสียงใสนั้นถามมาเป็นประโยคแรก ทำไมมีธุระอะไรหรือ ผมถามกลับ แม่หนูค่ะ แม่ไม่สบายปวดท้องมาก ไม่มีรถผ่านมาเลย แม่นั่งอยู่ที่นั่น เธอพูดพร้อมชี้ไปที่ศาลาที่พักผู้โดยสารข้างทาง ผมบอกให้เธอประคองแม่ของเธอขึ้นมานั่งในเบาะหลัง แล้วก็ขับรถย้อนกลับมาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด ส่งตัวคนป่วยแก่แพทย์แล้ว ผมก็กลับลงมาที่รถเพื่อจะออกเดินทางสู่จังหวัดพิษณุโลกตามกำหนดเดิม เด็กสาวผู้นั้นวิ่งตามลงมายืนชิดด้านขวามือของผมพลางยกมือไหว้ ท่านจะไปต่อแล้วหรือคะ หนูกับแม่กราบขอบพระคุณท่านมากค่ะ ไม่เป็นไรหรอก เราเป็นคนไทยเหมือนกัน ก็ต้องช่วยกันเท่าที่จะทำได้ ท่านจะไม่กรุณาให้หนูทราบชื่อท่านผู้มีพระคุณของหนูบ้างหรือคะ ผมขอร้องเธอให้เลิกเรียกผมว่าท่าน ถ้าจะเรียกน้าหรืออาตามประษาไทยๆของเราอย่างไรก็ได้ ผมจะรู้สึกสบายใจมากกว่า และก่อนจากมาผมได้มอบนามบัตรของผมให้เธอไว้ตามที่เธอขอ เรื่องต่อจากนั้นก็ดำเนินไปตามครรลองของชีวิต ผมเกือบจะลืมนักศึกษาหญิงคนนั้นกับแม่ของเธอไปแล้ว จนกระทั่งต้นเดือนถัดมา เมื่อผมกลับเข้าบ้านก็ได้รับจดหมายจากมัตซีเด็กสาวคนนั้น ใจความในจดหมายก็คือ ขอบคุณที่ผมรับเป็นธุระพาแม่ของเธอไปส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา ผมไม่ได้ติดต่อกับมัตซีเลยตลอดระยะเวลา 6-7 เดือนต่อจากนั้นมา จนกระทั่งเย็นมากแล้วขณะที่ผมกำลังขับรถกลับจากภาคเหนือ ผ่านกำแพงเพชรจะเข้ากรุงเทพราวๆสัก 7-8 กิโลเมตรจะถึงนครสวรรค์ กำลังชมทัศนียภาพอันงดงามข้างทาง ดวงอาทิตย์ดวงโตสีแดงจัดจ้ากำลังจะลับทิวไม้ลงรำไร แต่แล้วจู่ๆเจ้าพาหนะคู่ใจก็เงียบเสียงลง ผมประคองมันเข้าข้างทางแล้วก็เปิดกระโปรงรถพยายามแก้ไขแต่ก็ไร้ประโยชน์ ขณะที่กำลังยืนระทดระทวยหมดอาลัยตายอยากเพราะความมืดเริ่มโรยตัวลงมาปกคลุม รถยนต์แต่ละคันที่วิ่งผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือรถบรรทุก แม้แต่รถสายตรวจตำรวจทางหลวงก็ผ่านไป โดยไม่ได้ใส่ใจกับการโบกมือขอความช่วยเหลือของผมเลย จนกระทั่งรถคันที่ผมเข้าใจว่าเป็นรถประจำทางคันหนึ่ง วิ่งผ่านเลยไปแล้วถอยหลังกลับมาใหม่ จนถึงที่ที่รถยนต์ของผมจอดดับเครื่องอยู่ เด็กนักศึกษา 3-4 คนทั้งหญิงและชายกำลังลงจากรถของวิทยาลัยตรงมาหาผม คนหนึ่งในจำนวนนั้นคือมัตซีผมจำเธอไม่ได้ จนกระทั่งเธอทักขึ้นว่าคุณอาคุณอานั่นเองคุณอาจำมัตซีได้ไหมคะ ผมขอโทษเธอที่จำเธอไม่ได้ และหลังจากที่เธอทราบเหตุผลของการที่ผมไปจอดรถยืนกินลมชมวิวอยู่อย่างนั้นแล้วมัตซีก็ได้หันไปขอแรงเพื่อนๆของเธอให้ช่วยเอาเชือกมาผูกโยงกับรถของวิทยาลัย ด้วยความมีน้ำใจและความกรุณาของท่านอาจารย์ผู้ควบคุมนักศึกษามา ทั้งผมและเจ้าพาหนะคู่ยากของผมจึงได้เข้ามาแรมคืนในที่ปลอดภัยในอำเภอเมืองนครสวรรค์ รุ่งขึ้นมาซ่อมรถกลับคืนสู่สภาพปกติแล้วผมก็ได้แวะไปขอบใจมัตซีกับเพื่อนๆและอาจารย์ผู้มีน้ำใจงามของเธออีกครั้ง จากนั้นก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ก็คงเป็นผลจากกรรมดีที่ผมทำสิ่งที่ผมได้รับแทนมหันตภัยจากริมทางหลวงอย่างที่คนอื่นๆประสบกันมาก็คือการได้พบคนดีมีน้ำใจและสามารถผ่านพ้นปัญหาข้อขัดข้องนั้นๆมาด้วยดี